Hybrid Synthesizer คืออะไรเทคหนึ่ง เราพูดเรื่อง Analog ไปแล้ว ดิจิตอลไปแล้ว ทีนี้ Analog ในยุคปัจจุบัน มันก็จะรวม Best of both worlds เข้าด้วยกัน ก็คือ Hybrid ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นใน Automobiles หรืออะไรอื่นๆอ่ะ ใน Synthesizer World ก็เช่นกัน มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดมา ในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็คือ Hybrid Synthesizer มันก็คือรวมเอาข้อดี ของทั้งสองตัวเข้ามาด้วยกัน แล้วก็ มันก็จะมีวิธีการอะไรที่มัน เหมือนตามยุคสมัยเนี่ย ก็คือมันก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากขึ้น และมีประสิทธิภาพแม่นยำมากขึ้น ใน Hybrid Synthesizer เนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์ที่สำคัญ หลักๆก็คล้ายๆกัน อย่างทีนี้เนี่ยมันเนื่องจากมันรวมเข้าด้วยกันใช่ไหม อันแรกเลย Oscillators มันจะอยู่ใน Analog ใช่ไหม แต่คราวนี้มันจะเป็นทั้ง Analog และ Digital Oscillators เข้าใจว่านะ Oscillator Analog Oscillator ก็ยิงใช้ CV คุมเจนออกมา พอเป็น Digital ก็จะใช้ DSP คุมอีกทีหนึ่ง มันแยกออกมาจากอีก DSP หนึ่งอ่ะ มันก็เอามารวมกันให้มันเป็น ทั้งสองก็เป็น Dual Oscillator ซะกันอย่างเงี้ย อันต่อไปก็จะเป็น Tone Generation ก็อย่างที่เป็น ดิจิตอลเปล่าๆ ก็จะเป็น DSP ใช่ไหม คราวนี้มันก็จะเป็น เข้าใจว่าการทำงานมันคงจะเหมือนพอมันไฮบริดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นดิจิตอล DSP เนี่ย คิดออกมาใช่ไหม แต่คิดเพื่อที่จะปรับ CV อ่ะให้มันแม่นยำ แล้วก็ให้มันได้เที่ยงตรงในแบบดิจิตอลอ่ะ ก็ออกมาเป็นเสียงได้เหมือนกันอย่างเงี้ย เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เป็น ยังเป็นอนาล็อก หรือเป็นอนาล็อกดีกว่า เช่น filters envelope หรืออะไรเงี้ย อาจจะใช้มันก็น่าจะเป็น อนาล็อกนี่แหละ ส่วน presets เรียกอะไรล่ะ ไอตัว ก็ preset แหละ ไม่ว่าจะเป็น waves ไม่ว่าจะเป็น เสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันคงจะเป็นมาจาก digital base เท่าที่รู้คร่าวๆนะ ประมาณนี้ก่อน ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างล่ะ คิดว่านะ จากที่เห็น คงจะเป็นพวก เดาแล้วกันนะ คงเป็นพวกแบบไอ้นั่นน่ะ เรียกอะไรอะ Music Workstation Music Arranger ที่มันจะเป็นคีย์บอร์ดแล้วมันก็จะมี เป็น synth ได้ด้วย เป็น Workstation ได้ด้วย คุมนี่คุมนู่นเนี่ย อันนั้นน่าคงน่าจะเป็นลักษณะที่เป็น Hybrid Synth แล้วส่วนใหญ่เพราะว่ามันหนึ่งราคาสูงและสองมันพื้นที่มากพอที่จะยัด circuit ทั้งหลายแหล่ทั้งอนาล็อกทั้งดิจิตอลลงไปได้ คิดว่านะ แล้วก็เหมือนเดิม อันนี้เอา ทวนจากสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันจะเป็นแล้วก็รู้อยู่แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว take two ค่อยว่ากันให้มันดีขึ้น